เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนเลยนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkzTV อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่วันนี้ครับผมมีเกมดักแก่มานำเสนอคุณผู้ชมนะครับกับเกม YURI ครับน่าพอพูดถึง YURI ปั๊บหน้าไอโลนี่ขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าโอ้พี่เกมเนี่ยใครๆก็เคยเล่นในเกม YURI เนี่ยก็แค่ลงไปสร้างฐานแล้วก็เอารถแร่ไปเก็บแร่แล้วก็สร้าง unit สุดเท่อย่างคีรอฟหรือว่าอะไรไป bomb บ้านชาวบ้านใช่ปะแต่ในวันนี้ครับคุณผู้ชมเกมที่ผมจะนำเสนอคุณผู้ชมเนี่ยเป็น YURI เวอร์ชั่นใหม่ครับกับการที่เอา YURI เนี่ยลงมาเล่นเป็นเกมคล้ายๆกับ Battlefield นะครับก็คือสมมติว่าเราสร้าง unit ขึ้นมาเช่นสมมติเราสร้างหมาใช่ปะคุณผู้ชม เราสร้างหมามาหนึ่งตัวใช่ไหมเห่า นะครับแต่ว่าเราก็ต้องลงไปเล่นเป็นหมาจริงๆคุณผู้ชมนะครับไปไล่กัดคนชาวบ้านนะครับซึ่งคนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือคนจริงๆนะครับนะรวมถึงเราก็สามารถสร้างคีรอฟนะครับไปขับคีรอฟเล่นได้จริงๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือผู้พัฒนา mod เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบบ้าใน YURI จริงๆนะครับคือ detail ยิบย่อยพวกตัวละคร unit ต่างๆรถถังหรือว่าตัวคนเนี่ยเขาเก็บรายละเอียด detail ได้เหมือนของในเกมเป๊ะนะครับรวมถึงไอ้ฐานด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นอะไรที่ฮามากๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเล่นกันนั่นเองครับใครที่ดูแล้วชอบดูแล้วสนุกนะครับอยากรับชมกันอีกก็ผมช่วยฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับมันเป็นเวอร์ชันที่แปลกจริงๆไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปรับชมสิ่งแปลกๆกันนะครับ Let's go ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้ครับเราก็เข้ามาสู่ในเกม YURI เวอร์ชันที่เราจะต้องลงมาเล่นเองนั่นเองครับซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ unit แต่ละอย่างนะครับหรือว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะเพราะว่ามาจากเกม YURI จริงๆนะครับแล้วก็สิ่งก่อสร้างเนี่ยโอ้โหคือแบบทำเหมือนเป๊ะนะครับก็คือสำหรับเจ้าเกมนี้ครับเป้าหมายเนี่ยก็คือเราจะต้องไปทำลายฐานอีกฝั่งเหมือนกับเกมปกติของมันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องลงมาคุมเองนะครับโดยที่ unit ต่างๆเนี่ยก็จะมีพวกทั้ง unit ดินนะครับแล้วก็ฐานต่างๆเนี่ยมันก็มีผลด้วยนะครับอาทิเช่นสมมุติว่าถ้าลงคนอันนี้ลงผลิตคนใช่ปะถ้าลงคนเราพังเนี่ยทั้งทีมนะครับจะไม่สามารถสร้าง unit ที่เป็นคนได้อีกนะครับก็คือเสน่ห์ของเกมเนี่ยเราจะต้องมา <laughs> เอาตังค์นะครับมาซื้อเป็น unit ต่างๆที่อยู่ในเกมนั่นเองครับอาทิเช่นเอ่อไอ้บอลิสใช่ไหมที่ตัวเรียกเครื่องบินได้ตัวช็อตไฟฟ้านะครับ Desolator หรือว่าตัววางระเบิดแม้กระทั่งตัวระเบิดพลีชีพเราก็สามารถเล่นได้นั่นเองครับแม้กระทั่งหมาเราก็สามารถเล่นได้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็พวกเอ่อ unit รถถังต่างๆเนี่ยก็มีอยู่จริงๆในเกมรวมถึงคีรอฟด้วยคุณผู้ชมนะครับเอาละครับวันนี้เราจะเริ่มต้นจากความฮาก่อน <laughs> ก็คือผมจะเป็นหมา นะครับ ซึ่งความฮาในเกมนี้นะความฮาเลยก็คือ หมาเนี่ยมันไม่ใช่หมาธรรมดาคุณผู้ชมนะครับผมบอกเลยนะครับหมาเนี่ยมันสามารถขับรถได้หารถให้หมามีไหม ใครมาเผาอะไรแถวนี้วะ อย่างแรกคือเราจะต้องหารถให้หมา <laughs> แล้วทีนี้คือเราจะต้องหา unit ที่มันเป็นคนของอีกฝั่งเว้ย แล้วแบบผมบอกเลยว่าหมาเนี่ยแม่งตัวจุกเฮ้ยตรงนั้นมีกล่องด้วยคุณผู้ชม จับกล่องได้ปะกล่องที่แบบเก็บแล้วแบบทีมมันจะได้ของอะไรสักอย่างอะนะครับตอนนี้เราจะมาแบบ มาเอาของก่อน นี่ปะ อ่าทีมได้ตังค์ทั้งทีมคุณผู้ชม คน กัดกัด กัดกัด เว้ย ไอ้เหี้ยมึงก็เล่นของแรงกูเกินโอ้โหมันเอาไปซื้อแทงมายิงเลยอะ เองก็อยากเป็นหมาเหมือนกันเด้อเพื่อน เฮ้ยนี่คุณผู้ชมดู มาแล้ว แล้วไปอ้าปากครับอ้าปากทำไม หมาเพื่อน เฮ้ยสองหมา มามามา ผมหมามาแล้วอ่าเราจะไป แก๊งซิ่งไล่กัดชาวบ้านกันนะครับมา เดี๋ยวนะเราจะต้องเข้าไปดงทางซ้ายมือเนี่ยที่มันแบบทีมเรากำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ลงเพื่อนลงลง เอา หมาตายไปแล้วเหรอโธ่เพื่อนตายไปแล้วเอ้ยยังอยู่ แม่งเอ้ย อืม อืมอืม เฮ้ยเดี๋ยว ไอตัวนี้ไอตัวนี้กูไม่สู้ อย่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาขอร้องเดี๋ยวตรงนี้ ไป เออเอออ๋ออ๋อมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ มาตำรวจมาแล้ว ลุมมาลุมลุมมาลุมมาลุม โอ้ยเหี้ย ไอ้พวกโซเวียตเอ้ยแหลกแหลกแหลกพวกโซเวียตไปบางอันนี้เกื้อมือจากหมาขับรถมูดี ลงลงก่อนลงไปตามจับกันสุนัขตำรวจมาแล้ว มีคนวางระเบิดมันมีคนวางระเบิดคุณผู้ชม
Unit ready.
โอ้ยตัวนี้มีไอตัวนั้นนี่ว่าไอตัวที่มันยิงปิ้วๆเป็นลำแสงอ่ะ
Allied refinery under attack.
นะครับโอ้โหแล้วเพื่อนเล่นบ้าบออะไรเต็มไป หมด <laughs> หอ
Our base is under attack.
ตกไปแล้ว
Unit ready.
no
Kirov reporting.
ใครสร้างกี่ล้อวะน่ะโอ้โหผู้ชมดู จี ถ้าสมมุติว่าเราแบบอยู่ในยุคสงครามที่มีคีรอฟจริงๆก็ประมาณเนี้ยคุณผู้ชมนะครับแป๊บนึงนะรอรอของเราก่อนรอของเราก่อน แล้วใครมันสร้างคีรอฟไปเลย ใครมันขยันสร้างคีรอฟจังเลยอ่ะ โอ้ยอย่าอย่าทิ้งใส่บ้านตัวเองเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะฮะโอเคเดี๋ยวเรารออีกสองคิวครับ มีรถช็อตมีรถช็อตมีรถช็อต เชี่ย
Defend that structure.
คนเรามันก็บ้านะคุณผู้ชมนะครับ โอเค
Assist that vehicle.
โดยที่ทางซ้ายมีรถหลายคันมากคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยมันค่อนข้างจริงจังนะ ดูฮะคือเราต้องแบบ ยิงให้แบบถึงระยะมันจริงๆอย่างเงี้ย โอ้ปัง โอ้โหไม่โดนไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้โหแม่งแม่งเก่ง โอ้ยนี่มันเก่งมากอะมันรู้ระยะยิงของปืนรถถังหมดเลยครับ ผมเห็นรถถัง นี่มันมีรถถังแปลง มันแปลงเป็นต้นไม้คุณผู้ชมเห็นปะ ไอ้เชี่ยนี่แปลงเป็นต้นไม้เหรอ แปลงเป็นต้นไม้ นี่ครับ โอ้โหเราจะต้องแบบอาศัย skill ในการขับรถถังจริงๆเลยนะเนี่ย เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆโอเคโอ้โหมี missile ตกลงมาด้วย โอเค ปั๊บอันนี้ไอ้รถถังกระจอกกันดีกว่าอืมรถถังกระจอก
Assist that
ไปละไปไหนละมึงไปไหนละมึงไปไหนละฮะ อืม อืมโอ้โห skill World of Tanks โบะโบะ วิ ไอ้เหี้ยรถถังกระจอกก็ฆ่ากูตายอื้อ <laughs> เจอคน เจอคนโง่ๆกูแป๊บนึงทางล่างมีคนครับทางล่างมีคน ล่างมีคนข้างหน้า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  เดี๋ยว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  เฮ้ยอย่าเพิ่งพิมพ์ ดูดูครับคนธรรมดาสู้กับคนธรรมดา มันหายหัวไปไหนแล้ววะ
Assist that vehicle.
มันไปไหนแล้วอะ ขึ้นข้างบนเหรอ โอ้นี่ อืม อืม สู้กูเหรอ <laughs> นี่ไอไอโง่ไอโง่เผาให้พร้อมเผาให้พร้อมครับมาครับเราต้องเล่นเหลี่ยมเราต้องเล่นเหลี่ยม โอ้โห รถถังคันไหนมันแปลงร่างเป็นต้นไม้อ๋อนี่ <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งลงชิบหายแล้ว เพื่อนช่วยด้วย อืม อุ้ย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 เออมันไหม้เนี่ยเหรอ โอ้โห เพื่อนแม่ง <laughs> เพื่อนแม่งกดสร้างกีล้อเพียบเลยคุณผู้ชม เพื่อนแม่งกดสร้างกีล้อโคตรเยอะเลย โอ้โหหมามาไงเนี่ย โอ้โหแม่งสร้างรัวๆกูอยากเล่นบ้างอ่ะ <laughs> กูอยากเล่นบ้างโอ้โหฝูงกีล้อมคุณผู้ชมดูฝูงกีล้อมครับ เชี่ยมึงเล่นแต่ของใหญ่อ่ะไม่แบ่งกูเลยอ่ะทีมโอเคโอเคครับตอนนี้เราจะต้องมาเล่นเป็นแมงมุมกระจัวก่อนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับทีมนะครับเราก็เลยแบบมีเงินน้อยครับเพราะฉะนั้น
Secure this position.
เราจะเอาแมงมุมเนี่ยไปสิงรถถังของฝั่งมันนั่นเองนะครับ ข้างหน้านี้มีรถถังคันหนึ่งครับ
Enemy vehicle spotted.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เดี๋ยวเจอกูสิง <laughs> เจอกูสิง เจอกูสิงรถถังไปดิอ่าโดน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 
Secure this position.
แม่งบีบแต่รัวๆเลย วิ่งหนีไปแล้วครับเจ้าของรถถังไปนะกูไปละ ตึ๊บ
Enemy vehicle spotted.
ตึ๊บ บึ้ม มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ ฮะ
Secure this position.
มึงคิดว่ามึงจะรอดกูเหรอ
Secure this position.
แดก
Mines ahead.
มีคนคนหนึ่งครับนี่ครับดีดี ดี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 
Defend that structure.
แดกแดกรถถังที่มันแปลงร่างรถถังแปลงร่างคันไหนคันไหน คันนี้คันนี้นี่กูสิงแม่งเลย <laughs> กูสิงแม่ง โดนโดนกูโดนกูอุ้ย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  แตกเอ้า โถสิงไม่ทันโถ
Enemy secure this position.
ไหนเราจะขึ้นยังไงอ่ะ อ่า
Enemy spotted.
กดหนึ่งเพื่อบอมสอง อ๋อโอ้เราสามารถยิงนี้ได้ด้วย
Ready.
แป๊บนึงนะสองไม่ชินกัน
Allied refinery under attack.
โอ้เราสามารถ บินแล้วเรายิงปืนกลได้ด้วยครับเนี่ย เชี่ยคุณผู้ชมดูดิ <laughs> ไป ขึ้นไปอีกได้ปะโอ้ขึ้นไปอีกได้คุณผู้ชม ขึ้นไปสูงๆได้เอ้ยพายุไม่ว่ามีพายุด้วยหรอ
Secure this position.
Unit ready.
นะครับโอ้โหบินบินสูงบินสูง บินสูงมาก เราลองทิ้งสุ่มๆไปแล้วกันนะเผื่อโดน
Unit ready.
เอาได้คิวเฉยนะ ได้คิวเฉยนะ
Be fine.
มึงโดนมึงโดนแน่นอนผมบอกเลย <laughs> บ้านมึง
Defend that structure.
บ้านมึงบึ้มแน่นอนครับเราจะลดระดับโอเคลดระดับโอ้มากับเพื่อน
Base is repaired. Be fine.
กูมากับเพื่อน
That
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวกูลดระดับลงมาแล้ว <laughs> กูลงมาแล้วโว้ย
Enemy Kirov reporting.
นี่นี่นี่เราต้องเราต้องทิ้งให้โดนโดนฐานคนมันนะครับมันจะได้ซื้อคนไม่ได้
Secure this position.
ทิ้งลงไปแล้ววิ่เห็นไหม บึมบึม บึมบึมโอ้โห โอ้เลือดไม่ค่อยลดเลยคุณผู้ชม
There is a spy.
โอ้โห นี่ขนาดคีล้อปะเนี่ยขนาดแบบโอ้โหสิ่งก่อสร้างยังเลือดแทบไม่ลด เพื่อนเพื่อนแทงเพื่อนแทงเพื่อนไปแล้วทุกคนโอ้ โหรถอะไรยิงกูเนี่ยเออ ว้า ทีม เดี๋ยวนะมันลงคนมันพังหรือยังครับเนี่ย เหมือนยังไม่พังนะ ไข่ไม่หิววะ เพิ่งยิงกูอ่ะ <laughs> เฮ้ยบ้านมันเกือบพัง เดี๋ยวผมจะเอา รถระเบิดมาครับทุกคน <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันว่ารถระเบิดมันมันจะระเบิดยังไงวะ เดี๋ยวเราลองดูดิเพื่อนซื้อฮอมาแล้วไประเบิดกันลูก มาละ กดอะไรระเบิดมาเนี่ย น่าจะคลิกซ้ายนะครับขวาเพื่อนเราบุกจัดๆมาแล้ว ผมต้องหาทางเข้านะครับขวามันน่าจะยิง ไอ้คีรอฟอยู่นะ
Position.
เข้าไปยังไงวะ โต้งๆเลยปะ มันอยู่ข้างหน้าครับ เชียกูมาแล้วไอ้สัตว์กูแม่งขนมาจากใต้ เฮ้ยเอาเอาระเบิดตรงนี้ได้ปะเออ <laughs> ฆ่าไปสองเลย แล้วดาวผมขึ้นเลยครับคุณผู้ชม แม่งแบบหมดตูดกันทุกคนเนี่ย เหลือแต่ตังค์เล่นเป็นคนครับ โอ้ใครแม่งยิงอย่างแม่น <laughs> ใครแม่งยิงแม่นวะ ดูดูดูไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ แดก แดกหมด ไม่สนลูกใครครับเอาเอาเอาไอ้นี่เนียนไอ้เหี้ยนี่เนียน อืมแดก แดกรถถังแม่ง <laughs> แดก แดกแม่ง เออเอาซ่อมซ่อมซ่อมไม่ทันหรอครับซ่อมไม่ทันหรอครับ แดกแดกเข้าไปดี <laughs> แดก อุ้ย เฮ้ยวิศวกรมันยิงได้ด้วยเหรอ <laughs> วิศวกรมันยิงปืนได้ด้วยครับ ยิงไงวะเนี่ย โอ้โหต้องกะระยะย้อย <laughs> ต้องกะระยะย้อยเหรอ เอา เกมจบพอดีครับทุกคน โอ้โหเราฆ่าไปทั้งหมดโอ้แปดตัวครับโอ้คะแนนอยู่ตรงกลางถือว่าเราก็มีประโยชน์นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปต่ออีกสั้นๆอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะดูกันเพลินๆต่อนะครับไปเราเราย้ายฝั่งกันดูนะ เอาละครับทีนี้เราย้ายฝั่งมาดีกว่านะครับมาเล่นกันเป็นฝั่งเอ่อสัมพันธมิตรนะครับหรือว่าฝั่งอเมริกากันบ้างนะครับที่อย่างแรกครับที่ผมจะต้องไปซื้อเลยคือต้องเป็น unit ที่สุดเจ๋งใช่ไหมใครๆก็อยากได้ unit สุดเจ๋งมีอะไรกันบ้างวะ มีเฮ้ยมีทันย่าว่ะคุณผู้ชม เอ้ยมีทันย่าว่ะเจ๊แค่เอ้ยมาว่ะแล้วก็ ผมจะเอาเป็น รถรถเร็วไหม นี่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  เราจะซื้อแบบ ซื้อหอปืนกลคุณผู้ชมหอปืนกลหอปืนกล นี่ครับ
Unit ready.
ยังมายัง
Soviet
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมีคนบินด้วยเหรอ อ้าว โอ้มีมีหอปืนกลหอปืนกลคุณผู้ชม ดูดิดูดิใครใครมาทำอะไรอ่ะ อืม โอ้โคตรแรงเลยอ่ะหอปืนกลไม่โคตรแรง โอ้เออได้คิวเอ้ยมา ผมว่าผมว่ามาละผมว่ามาละ โอ้โหพวกนี้มันเล่น เล่นแต่ missile เหรอเล่นแต่ missile เหรอ อืม แป๊บแป๊บแป๊บพอจะตก พี่จ๋าพี่จ๋าหอจะแตก <laughs> พี่จ๋า โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้อ้าวอ้าวอ้าวหอเจอหอหอเจอหอข้าอยู่สูงกว่าเจ้า ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า โดน ไปละไปละ <laughs> ไปดีกว่า วิ ใครยิง มึงพลาดแล้วมึงมึงพลาดแล้วกูไปทันย่า กูไปทันย่าอุ้ยมันไม่ได้ยิงนัดเดียวตายเหรอ มันไม่ได้ยิงนัดเดียวตายอ่ะ บบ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 บโอ้ยจุกจุกไอ้ยันนี่จุก ไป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 คุณผู้ชมไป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 
Unit ready.
เราจะเข้าไปใน เราจะเข้าบ้านมันคุณผู้ชมเราจะเข้าไปในบ้านมันเพราะว่าเรามีระเบิดใช่ไหม จุ๊บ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  นะครับในเกมจริงๆคือธัญญามันวางระเบิดทีเดียวบ้านระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง วันนี้เราจะต้องไปวางระเบิดบ้านมันให้ได้ ภารกิจของเรา ฮึบ แล้วรถแร่มันมาอยู่ในตรงนี้วะเนี่ย กูจะวางระเบิดวางตรงไหนเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีจุดอ่อนจุดอ่อนจุดอ่อนของตึก นี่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 คุณผู้ชมนี่คือจุดอ่อนของตึก วางระเบิดวางระเบิด นะมึงอุ๊ยอุ๊ยมาดิ โอ้โหปับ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 ไอ้เหี้ยแม่งในเกมแม่งยิงนัดเดียวตายนะพอสู้กันจริงๆแม่งยิงโคตรยากเลยคุณผู้ชมโอ้โห มึงไม่ใช่เรื่องตลกสมกับเป็นสายลับจริง บบบมาดิบบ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  มึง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 เออ มาดิมาดิ จะระเบิดเองอืมวางระเบิดวางระเบิด เฮ้ย แม่งเอาหมามากัดกูไอ้สัส หมามันแปะมึงสู้ทันยาได้เหรอ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เจอ เรามีเครื่องบินมาเอ้ยดิเครื่องบินเครื่องบิน มาครับมาครับ ไหนผมจะได้เล่นเครื่องบินตอนไหนเอ้ยนี่ไง โอ้เราเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดการบินได้ด้วย เชดเด้ เอาเอามั่วแล้วเอา โอ้นี่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ โอ้ยมาว่ะ มาว่ะบินจะบอกว่าบินไปทำลายฐานบินไปทำลายฐานได้ปะ โอ้ยคุณผู้ชม บุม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 เอ้า เครื่องบินตกแล้วล่ะ ทีมโอ้ย
Five minutes remaining.
โอ้โหแล้วป้อมปืนมึงโหดจังอะแป๊บนึงนะอืม แล้วรถกูแม่งรถกูแม่ง จะไม่มาลุมกู ไปก็ได้ มาแมมมอสเหรอแมมมอสเหรอฮะ แมมมอส จ้า นี่ กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
Base is under attack.
ว้า คนบินมาแล้วคนบินมาแล้ว ผมเชื่อว่าตอนเล่นโหมดธรรมดานะครับผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยชอบซื้อคนบินเยอะๆแล้วไปบุกบ้านอีกฝั่งใช่ไหม แต่ว่าพอเรามาเล่นจริงๆแม่ง <laughs> บินยังไงวะเนี่ย ช่วยด้วย เออขอร้องละบินให้กูที เอ่อกดโอเคกด คิว เพื่อบิน นี่นี่นี่บินมาแล้ว บินให้มันสูงกว่านี้ได้ไหม
Four minutes remaining. Unit ready.
ฮะปึ๊บ
Warning, Allied barracks under attack.
โอ้โอ้โอ้เอ้ยมาว่ะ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  คนบินมาละ แล้วเพื่อนเรามันบินต่ำเลยนะปึ๊บนี่สู้หรออุ๊ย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 อย่ายิง
Unit ready.
นี่ครับอุ้ย <laughs> จรวดผ่านหน้ากูแบบกูเกือบตาย เราลองไปหาอะไรที่มันนิ่มๆบางๆอย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงกู เฮ้ยทุกคนมี spy ด้วยวะ เชี่ย เยเคสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ด โอ้โห spy ในเกม YURI นี่ปกติมันต้องไปเข้าแบบโรงแร่อีกฝั่งใช่ไหมเพื่อหาตังค์นะ
Unit ready.
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องปลอมตัวกันมันปลอมตัวกันวะ เยเคปลอมตัวได้ด้วย
Unit ready.
Jesus เราสามารถไปขโมยตังค์ได้ปะ
Three minutes remaining.
เราต้องไปหาทหาร ฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อทำการแปลงร่าง
Unit ready.
ทหารไหนได้บ้างวะเนี่ยอย่าเพิ่งยิงกูนะ นี่ไง อย่าเพิ่งยิงหนู ไอ้ ขับรถชนหว่า
Unit ready.
กูจะเป็น spy ซัด
Enemy vehicle spotted.
เฮ้ยมันมีระบบพรางตัวกันด้วยหรอ
Warning, Allied Air Force Command.
Enemy vehicle spotted.
Allied Air Force Command destroyed.
ไม่รู้อะ อุ้ยไหนมึงไม่รู้ว่ากูเป็น spy มึงต้องไม่รู้ดิ มึงต้องไม่รู้สิว่าวันนี้คือกู
I lost the bomb. Do you have... I lost the bomb.
เอา แล้วมันจะ spy ตรงไหนวะเนี่ย
Warning, Allied fighters under
ไอ้ควาย ไอ้ควาย
I lost the bomb.
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม YURI ภาคพิสดารนะครับเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับดูแล้วสนุกกันหรือเปล่านะครับก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากให้เราเล่นอีกนะครับหรือว่าอยากให้กำลังใจนะผมฝากพี่ๆน้องๆนะแฟนคลับทุกคนเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงมากๆนะครับส่วนถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากเห็นผมเล่นเกมนี้อีกนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าอยากเล่นอีกนะครับอยากให้เล่นอีกอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมไม่รู้ว่า feedback คนดูเนี่ยจะเบื่อแค่ไหนนะเพราะว่าเกมมันภาพเก่าแล้วเนาะแล้วเกม YURI มันก็โบราณโบราณนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเอ่อคอมเมนต์กันนะครับส่วนใครที่ใจดีนะครับผมฝากแชร์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนวัย สามสิบ สี่สิบ นะครับหรือว่าเพื่อนในเฟซใน ไอ จี ใน TikTok ใน Twitter ก็ฝากด้วยนะครับรบกวนด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับรักทุกคนมากๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า